อิฉันนำรักมาถวายหลวงพี่เจ้าค่ะ
เห็นดอกรักของแม่แล้ว ฉันหวนนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านจ้ะ ท่านกล่าวเอาไว้ว่า ที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์ ดินในธรณีสงฆ์นี้ไม่เหมาะจะปลูกรักดอกจ้ะ ฉันเห็นแต่เขานิยมปลูกต้นโพเสียมากกว่า ตั้งใจรับพรนะโยม
สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทานาสีลิสนิจ